ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້ ມາພົບກັບຊ່ອງສາວຕີບ ສາວອາ ທີມງານອິນดี้ເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຊິມາເລືອກກຸ້ງກ້ອຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາໄປສອນນະເນາະ ມື້ນີ້ ບາງຢ່າງນີ້ມາແຕ່ສອນ.
ຕາຍເບິດ ຜົວມາເລືອກຂາ ໂອ້ ອ່ະ ຖືໃຫ້ແດ່ ຊິໄປເລືອກ.
ກູຕອບມັນນີ້
ເຊົາກ່ອນ ສີຊົມພູ ສີຊົມພູ ສີອີຫັນເຊົາກ່ອນ.
ຕອບແມ່ບັກຊັນເດກ່ອນຕິ.
ຕອບແມ່ບັກຊັນເດກ່ອນ ເອົາມາ.
ໂອ້ ດຽວນີ້ແຊັດຫາແມ່ບັກຊັນເດເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຄົນມີຄວາມຮັກຄວາມໃຈເດ້.
ບໍ່ມີນ້ຳມັນເນາະ ບໍ່ໜາຍັງຄືເກົ່າຢູ່.
ເຈົ້າຢາກໄດ້ອີກຄລິບໜຶ່ງ ເຈົ້າກໍໄປຂຸດມັນ ມັນອັນນີ້ ມັນອັນນັ້ນໝູ ໄອ້ສຸກລະບອກໄປຂຸດມັນສຳປະຫຼັງມາໝູ.
ເຫັນຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ ມືກ້ອງ?
ເຫັນ ກູຫຼອກມືເລີຍ.
ມືໜຶ່ງເລ່ນໂທລະສັບຢູ່ຫັ້ນ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາ
ຄືບໍ່ໄປເອົາອັນນັ້ນ ຂາຕັ້ງກ້ອງມາຕັ້ງໃຫ້ກູໄປ ແຕ່ມັນຂີ້ຄ້ານເດ້.
ອ່ະ ກູເປັນຂາຕັ້ງກ້ອງ.
ຂາຕັ້ງກ້ອງ. ປ້າ ກ້ອຍກຸ້ງ.
ວ່າປີນອນນະບໍ່?
ແຕ່ມັນບໍ່ຢາກກິນກ້ອຍກຸ້ງ.
ຈັກເດ້ ມັນທັນໄດ້ນອນຕິ.
ມື້ອື່ນເດ້ ເຂົາຊິໄປສອນຢູ່ໜອງ ຊິບໍ່ ເຂົາຊິໄປແກ່ກວດ ຊິບໍ່ໄດ້ບໍ່? ຊິໄປແກ່ກວດຢູ່ໜອງຫຼືຢູ່ນ້ຳເຊ? ວ່າອັນ
ທີ່ຊິແກ່ຍັງ
ຢູ່ໜອງ.
ແລ້ວບອກວ່າມື້ອື່ນແມ່ນຊິບໍ່ໄດ້ບໍ່ກຸ້ງ ໄປ
ໄດ້ ໄດ້
ຫຼືວ່າເພິ່ນມັນຢາກ
ຢາກລຸກມາກິນຕອນເອີ ມັນມາ.
ແຈ້ງຢູ່ບໍ່ກ້ອງອີຕີບອັນ?
ບໍ່ແຈ້ງເທົ່າກ້ອງນີ້.
ເອີ ມັນກໍວ່າ ມັນກໍວ່າ ໝາຍເຖິງວ່າແຈ້ງພໍເບິ່ງໄດ້ກໍໂອເຄແລ້ວ.
ເປີດແຟລຊ ລອງເປີດແຟລຊເບິ່ງອັນນີ້.
ກຳລັງເລືອກກຸ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິກ້ອຍກິນ.
ໄດ້ປາຫຼາຍກວ່າກຸ້ງ ປາອັນນີ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີ.
ກຸ້ງເຕັ້ນ.
ໄດ້ນ້ອງປາຢູ່ບໍ່ມັນ?
ບໍ່ ມັນນອນພັກຜ່ອນ ມັນເດິກແລ້ວ ມັນນອນແລ້ວຊ້ຳ ຄັນຕາເວັນແມ່ນ. ບໍ່ຖືກແຕ່ປາເນາະ.
ສຸດາແຕ່ເສື້ອສີຊົມພູໄວ້ໄວ້ນີ້.
ປາຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນໄປແກ່ກວດຢູ່ນ້ຳເຊຄືຊິໄດ້ຫຼາຍ.
ເພື່ອໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງໃນຕົວມັນລອຍນີ້ສຸດາ.
ເຫັນຢູ່ ເຫັນຢູ່ນະ.
ບໍ່ ເຂົາວ່າເພິ່ນຈຳ ເຂົາວ່າເບິ່ງກຸ້ງໄດ້ຊາເພິ່ນຈຳ. ໂອ້ຍ ຄ່ະ.
ເຫັນຢູ່.
โอ้ย ตกออกพี่น้องเอ้ย แล้วแล้ว แม่ปลา แม่ปลาก็หลายหนึ่ง ปลาหลายกว่ากุ้ง เดี๋ยวสิเอาเนาะปลา เป็นถ้วยไปเลย กุ้งแม่นเอาน้อยเดียวนะกุ้ง เดี๋ยวสิล้างก่อน
โอ้ย ไอ้ซุกไผไปหานี่ ซื้อบ่
เนี่ย
โอ้โห
ซื้อเอา
ตัวใหญ่ตัวดี
ปูอันนี้คักเนาะ บักซุกปู
อันนี้ไอ้ซุกฝีมือดีดี
บักซุกปูงามอยู่
งามอยู่ คันเบิ่งแบบไกลๆ อันเบิ่งไกลๆ มันบ่ซื่อกัน
เอากะส่ำนี่แหละ
เนาะ มือฝึกหัดเธอสิเอาส่ำใด
ช่าง
อย่ามันหลาย
ช่างจำเป็น
เนาะ บางอัน
ช่างจ้างเขายังเฮ็ดบ่ส่ำนี่ ส่ำบางช่าง ช่างแอร์ฮะ
มาพี่น้อง สาวตีบสิก้อยกุ้ง กุ้ง กุ้งก่อน ก่อน เดี๋ยวถ่าเบิ่งตอนแล้วเนาะ
เอา ถ่าเบิ่งตอนแล้วบ่นี่
เออ แล้วสิถ่ายคลิปไป
มันมีแต่ใบมัน หัวสิงไคตัวนั้นค่ะ
การเฝ้ารอความรัก
บ่เห็นดอก ของมึงอะ บ่ถ่ายก็ได้
โอ้ย สิประมาทเด้อ
บ่ ไปหา อันนี้ผมมันเดิกแล้ว ฮิพีฮิพี คือแมงหมี่นี่
เปิดอันนี้ก่อน
เก็บผักกาดไปกินกับแหน่ ผักหอม นี่ เอาผักหอมป้อมก่อน
มันสิย้อนผักชีก่อน ย้อนเอาตัวมันใหญ่นะ
พี่น้อง เฮามาเก็บผักเนาะ โอ้ สาวตีบอยู่ในกล่องเห็นแต่ศพเบ้ย
ศพอันนั้นเด้ ใส่สี ใส่อันนั้น
โอ้ สติ๊กมัน ถ้าสติ๊กสีใสเนาะ เออ สีใสมันเป็นแนวนี้นี่เอง
สีแดงปนกับสีมันจ้า ข่อยหนาว ข่อยซบกระแตกพี่น้องเอ้ย ผักชีจะเรากินเนี่ย เราบอกมาเก็บของเราก่อนเด้
เอามาเก็บผักอยู่สวนไอ้ซุกพี่น้อง ไปเฮ็ด
ย้อนเอาตัวมันใหญ่
ไปเฮ็ดอันนั้นแหละ เฮ็ดก้อยกุ้งที่เฮาไปสอนนี่เนาะ
ย้อนเอาตัวละกกแล้วมันใหญ่อะนะ
คลิปสอนกุ้งไปเบิ่งอยู่ช่องสาวอาเลยพี่น้อง ไปซัพพอร์ตสาวอาเนี่ย อยากให้มันผ่านไว
โอ๊ย มันคือหนาวแท้วะ เดี๋ยวมันยาวได้ใส่ พอบ่
พอแล้ว
เราหาเอาจากน้องเราว่าใหญ่กินของเราก่อนเด้
พอแล้ว พอแล้ว ไปหาเด็ดเอาเนี่ยผักกาดพู้น
เย็นมากเลย
ตีบ ผักหอมป้อมตัวมันงามโพด มาเอาตัวนี้พี่ นี่ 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 ผู้หอมบัวแล้วเป็นน้ำ
พี่น้อง
เออ บ้านเราไปได้ฮอดผักเนาะ มื้อนี้เนาะ แห้งเคิงๆ
แก่แดด แก่กระแดดอยู่ ฝุ่นมันบ่ถึงเลยนี่ ฝุ่นบ่พอมัน กูยังว่าเนี่ยไปปลูกซ้ำ มาจะไปปลูกก็ยังไงอยู่นะ
พอละติ เออ เอาอีกก็ได้ ยันมาไอ้ซุกเข้ามา ตอนเฮ็ดอันนั้นยังหาอยู่บ่ กูเก็บน้อยเดียว
พันกับปนกับอันนี้มันก็ต่างกันแต่ว่าใส่ลายยังพัก เก็บเอาอยู่
บ่ได้เอา บ่ได้มาเอาผักกาดดอกแล้วไปปลูกเพิ่นเนี่ยตายไปเลยเนาะ นี่
ดีเอามันบ่
เออ เบียร์อันนั้น เราบอกกี่รอบแม่อู กูก็บอกให้กูมาเอาอยู่แต่ละมื้อ กูหาบ่ได้มาเอา
บ่บอกอะ โอ้ยทำไมหนาวแห้งเถอะดิ
เก็บทีละลายเด้อหอมบัวย่านว่าไอ้สู้แล้วสิเอาใส่อันนั้นแกงปลาแล้ว มึงหนาวปานนั้นพู้นติ
อือ อ้าวเดี๋ยวกันยากกูบ่ได้ใส่เนาะอาบน้ำมาใหม่ๆทำบ่
มึงคิดซะว่านี่คืออุณหภูมิปกติแล้วมึงสิบ่หนาว
อืมให้กูคิดจะได้กูหนาวอยู่อีอันนี้ นั่นกูจะเอาความคิดมาหนาว
<laughs> เอาคันคิดว่ามันร้อนมันก็ร้อนได้คือกูนะ
อืมแต่ว่าเราอา
เอ้า
ร่างกายมันความคิดอีห่ามึงบอกจะได้วะ
กูยังฮ้อน
มึงบอกนะมึงคนเหาะคนมักเหาะอัน
นี่ผักอันนี้ใส่ได้
เอาละทานเลย
ก้อยกุ้ง
อันนะผักกระทิงเนี่ยผักกระทิงกับก้อยกุ้ง
ใช่ บ่มีแต่ดอกมันเอา
ซื้อไหวก็ได้อีกว่า
เอาอยู่ว่าผักกาดนี่
บ่ผักกาดหลองสิเสียบยัง
เออไปเอาผักอันนั้น
ทุกคน ใบคิงก็ใช้ได้บ่
ซอยใส่แต่มันบ่แซ่บดอก ไปเอาอันนั้นปะ
บ่เคยใช้
ไปเอาหัวสิงไคอยู่แถวใดวะ
มันหลายอยู่นะฮะ
เออพ่อจ้ะ
บ่ไอ้ฉันนั้นก็พอแหละ
เอาอยู่ว่าผักกาดต้นไปกินกับ
เฮ้ย
นี่เด้
เออดึงเอา เครื่องแขนนี่ค่ะ
ตาทั้งสองมองเจ้านี่ตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ เอาถือไป
อ่ะพอแหละ
บ่เอาว่าบักเขือ
เครือใช้เครืออยู่เนาะ
อยู่นอกพูไปเก็บอ่ะ ย่านไอ้สุกแล้วอยาก
สวยเนาะก็ผักคิงเขาเกาะใส่อย่างนั้นนี่ ซอยใส่มันเบิดโดดให้ยังก็ดิ หอมป่นบ่มีบ่เออหอมอันนั้นหอมเปรย์
อี บ่ ไปพอแล้วพอแล้ว
หอมนี่เนาะ
ในผักอันนี้บ่มีเรากำลังเตรียมผักแล้วก็สิซอยเนาะพี่น้องใส่ก้อยกุ้ง ถ้าไอ้สุกแล้วก็สิเฮ็ดเมนูอูปลา
อุปาแซ่บ
อูปลาแซ่บๆก็ตั้งหลายอีหลีเนาะปลาเนาะ
เราคงจริงกัน
บ๊อบบี้มาอยู่พี่เลยบ่มาออกลูกพี่บ่
นี่บ่
บ้านตัวเองเลยสบาย
เด้เนาะ
อีหยังก็มาอยู่เฮือนแม่ตัวเองนะนะสุ
ออกลูกออกหยังก็ ออกลูกออกหยังก็พอได้หมู่คู่อยู่เผาหมอกำ อ้าวอยู่ไกลมันก็ไปยากแล้วก็สิไปละมื้อสองมื้อหั้นแหละเนาะ มันอยู่ไกลๆแนวนี้ว่าเออได้มาเล่นได้มาหาคุมื้อ เฮือนเอื้อยปีเขายังอีบ่ไอ้สุกเฮือนเฮานี่มีเขาเด้อค่ะเฮือนเจ้าค่ะ
บ่มีบ่เออหน่อยบ่ได้มาเขาเด้อ
มีน้อยหนึ่ง
เพื่อนกูหุงข้าวกินแลง ยังมีข้าวเย็น
เดี๋ยวคือเอามาเอามาเดี๋ยวอันนั้นข้อยสิเฮ็ดอันนี้ถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวข้อยสิไปเบิ่งอยู่เรือนข้อย ตอนมาสิเอามา
ตัวน้อยจอกไว้หาได้ติ เออ
อุ่นข้าวเย็น โตดอกเออกล่องมันก็แจ้งอยู่ นั่นตัวนั้นมันเยอะ
เพราะว่ามันสิอันนั้น
มาสติสิ้ได้
ลางน้ำเกลือพี่น้อง
คันถ้าบ่เสร็จมันสิเป็นขาบ
ล้างน้ำเกลือเฮาเฮ็ดซุกแต่ว่าเนาะไอ้ซุก
อืม
ก้อยกุ้ง
แล้วสิเฮ็ดเมนู
ไอ้ซุกเราสิเฮ็ดเมนูปลาเนาะพี่น้อง
เอาปลา
อันนั้นขัวอันนั้นแกงปลา
เอาปลา
เอาะปลาเพราะว่าปลาเท่าไหร่ได้อีมันเลยพี่น้องหลายกว่ากุ้งอีก
ล้างผักก่อน
โอ้ไปแก่กวดอยู่น้ำเสกคือสิได้เนาะไอ้ซุกเนาะ แกงคืนนะ
แล้วจังเลย แต่มันหนาวหนาว หนาวเนาะ
อากาศเย็นดี อากาศหนาวดี นี่ได้พี่น้องตะกี้มันสิเป็นขาวได้พี่น้องมอง แต่ถ้าปูกะโหลแล้วมันก็ใสกิ้ง
อืมงามแล้วเนาะ
ชาวตีพลังพักเนาะ มีครัวอันดับหนึ่งของบัตรต่างๆ แม่นบ่มีครัวอันดับหนึ่งของบัตรต่างๆ
ได้ไหม
<laughs> อันดับหนึ่งอันดับสอง
ล้างแล้วแต่ว่าปลานี่
บอกแล้วบ่ทันได้ละ มีแต่อันนั้นเลือกซื่อๆ
ล้างให้
เมนูเอาะปลา
อ๋อปลา โอ้ปลาหน่อยแซ่บไปแล้วนี่ แบบสดกินสดกินเนาะ ความจริงมกก็ได้แล้วแต่ว่าเขา ซ้ำมันจะมกสุกเขาเรียกว่ามันมีแต่แก๊สไม่ใช่แต่แก๊สนะ
มกมันต้องใส่ถ่านเนาะ
อืม อืม คือแซ่บเลย มุกหนักอ๋อหนักอเจาะ อ๋อใส่น้ำอเจาะ
คำบอกผู้เฒ่าว่าสนามอเจาะคืออีแม่อูฮะสิแกงเฮ็ดบ่ได้น้ำใส่น้ำอเจาะเด้อ
กินน้ำคือออกไปหน้าไปกินข้าวกับแกงเห็ดเพาะ
ใส่น้ำอเจาะ
เดี๋ยวใส่น้ำอเจาะ มีลูกใหญ่เยอะ
อันนี้คือเครื่องเคียง
เครื่องเคียงนะพี่น้อง ตำบักพริกผักเทียม หัวหอมแดงใส่กันเนาะพี่น้อง
หอมแดง
เพราะว่าปลาอันนี้มันข้าวเด้ เฮ็ดบ่ถึงนี่มันข้าวเด้อ
แม่นหั้นแหละ
มันสิบ่แซ่บ มันอยากเฮ็ดให้มันแซ่บๆเขาเลยว่า ใส่ทั้งหัวทิ้งไข่นำ
ใส่สมุนไพรได้หลายเนาะ วันนี้ไข่หัวหอม กุ้งค่ะกะไรน้อยนึงตอนสอนกะไรบ่ค่อยหลายมันหลายน้ำปลา
ได้น้ำขี้เหงื่อให้ปลาน้ำ
ขี้เหงื่อก็บ่ได้ค่อยหลายนะเนาะแต่ว่าปลาหลาย คือไปสอนแต่ละเทื่อยังว่า ใส่ผักขะแยงแห้งนำบ่ค่ะ
อืม มันต้องหอมเลย
ย่านมันบ่หอมนะผักขะแยงอะนะ
อืม
ผักขะแยงแห้งบ่หอมเท่าผักขะแยงสด
อย่ามัน ปรุงก็ใส่ชูรสจักหน่อยเนาะ
อืม อืมใส่นิดหนึ่ง
ใส่เกลือ เกลืออิหยังนี่
เกลือต่างประเทศอย่าใส่หลายมันเค็ม
อุ้ย เค็มบ่
เออ มันเค็ม
เอ้ย
<laughs> เค็มเค็มเลยเกลือนี่ค่ะใส่นิดหนึ่งก็เค็มเลย เกลือไม่น้อยเสีย
ใส่เกลือกับแป้งนัวใส่น้ำปลาแดกครับ ปลาร้าเป็นไงวะ
ปลาแดกปลาแดก
ใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่งพี่น้อง
อย่าใส่หลายเลยใส่นิดหนึ่งเพราะว่าจะใส่เกลือหลายบางอย่าง
เออไม่อยากหรอก
เออพ่อพ่อพ่อ
ใส่มันหอม เดี๋ยวก็หยอดน้ำใส่
นี่หน้าออก
น้ำฝนก่อน
เออนั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องหน้าเอาบอก
ง่าตีบ เอาใส่ก่อนใส่ก่อนปรุงก่อนเดี๋ยวข้าวคั่วไปเอาน้ำดังเดี๋ยวสิมาเอาเยื่อนกู
เป็นนัวพี่น้อง
ใส่เป็นนวดเนาะ
ไม่เห็นมันเป็นนัวนี่
แม่น บอกว่าเป็นเกลือนะ <laughs> พอดีล้างถิ่มเลยเฮ็ดไว้ ทางนั้นก็หมออันนี้ไอ้ซุปพี่น้องเอ้ย หมออ้อปลาเนาะ โอ้สมบักกุ้งเต้นอีดีนะติ
ปลาแดกตัวนี้บ่อ่ะ
เออ บ่มีแนวงับมันไว้ก่อนบ่มันเต้นออกบ่ได้
เอามาอันนั้น เนื้อกระสวนี่
อันดีพาหมอหั่นน่ะ
บ่กันจังไดกระสวนี่ เดี๋ยวมันสิเซาฟงเองเซาเต้นเองมันดอก นี่ถอดแต่ปลาแดกดิ
พอแล้วมันสิเค็ม
คือใส่ลาย
กุ้งมันบ่มักเค็ม
พี่น้องบีบมะนาวใส่ก่อน ก้อยกุ้งเต้นเนาะ
กูสิเมื่อเอาข้าวคั่วก่อนเด้อ
มันมีกับขวดมันเสีย ป้าพี่น้องมาเบิ่งหมอนี่ หมอปลาโอ้
เกี่ยงแต่
คนบ่นี่
บ่ บ่จักแล้วคนที่
ตีบอกว่าคนฮะ
เกี่ยงแตะ
โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องอูปลา
เขาเรือนกูเกี่ยงแตะ
เออเกี่ยงก็เกี่ยง
มามามาเฮ็ดก่อน
อูปลาบาซุกเป็นตาแซ่บตานัว
เปิดไฟแล้ว รู้แต่มันแห้งแล้ว
ว้าเป็นตาแซ่บนะเอาที่มาถือให้เนี่ย บ่เห็นก็ได้สดน้ำเลย
นี่สดน้ำสด
หอมเนาะ เสียดายแต่บ่มีเขา บางอย่างนี่กูใส่หนองกูมานำ
คือสีคมสีมันสั่งเนาะ
ใครเบิ่งเกี่ยงแตะ
ผมได้ขี่ปลา
หั่นแหละคมๆแบบแซ่บ
มันข้นมั้เนี่ยมันข้นหมดเลย
กูนี่ได้คน คนแห้งมึงคน
สีมันแตก
เอาไว้น้ำได้
อืม
ใส่ใส่
อืม
สงสาร
อร่อยไหม
อืม ขมขมอ่ะใส่เกลือกัน
ขี่อันนั้น
แมวบ่ได้ใส่เกลือ แต่มันบ่มีรสชาติเกลือ
ใส่ผักหอม
อ้าวเขาเห็นจะคูใส่
บ่ได้เค็มบ่ได้ข้ามหยังก็ใส่เกลือหวานเฮาก็เหนียวเด้
ผักหอมลงไปเด้อ ใส่มะถั่วนำด้วยพี่น้อง เป็นสิแซ่บใส่เบิดนี่แหละ ลายเอลิบาท
เฮ็ดซุกเขาคือบอกกอดขัวก่อนจังเอามาใส่ผัก
บ่ใส่ได้รสพยา เห็ดดิบก็เป็นตาแซ่บแล้วนี่หากิน
อีตีบมาคนมันสีมันแตกตัว
คนน้อยเดียวแล้วนะมันฝดนี่ มันก็แน่นอนเลยมันซิวมันก็คมขี้เลย
บ่แซ่บอยู่
ขมๆหั่นแหละปลาซิวแซ่บ
แซ่บแซ่บ
สุกมาซิมค่ะ
ขมครับ
สุกมาซิมก่อยกุ้งกูเบิ่งค่ะ
กูบ่กินดิบฉันกูชิมจะได้
โอ้ยซิมหน่อยหนึ่งกำหนึ่งเป็นยัง
อืม มันแซ่บกูก็ว่าแซ่บแต่ก็มาขัว
อืมข้อยยังเซากินดิบตำกุ้งสดทะเลยังบ่ได้อยากสู่กินตอนเดียว
ก็สิแซ่บมันติคิดเห็นแต่ข้าวเก็บเอ้าผักกระโดนบ่ได้เก็บบ่
เออลืม
นี่
เออเออเดี๋ยวสิย่างไปเก็บ
มีแต่ใบอันนั้นเหลืองๆ
เดี๋ยวเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเลยพี่น้อง ก้อยสุกก้อยดิบ
ใจได้เติบเลย
เบิ่งสิชิม มา ไปเอาน้ำมาตักนะ
เข้มแห้งบ่
อืม อืม
ฮะ
บ่เค็มแห้งปานใดดอก นัวเดึกหน่อยหนึ่ง
เอาปลาสูหอมเลย
เอาปลานะพี่น้อง
เป็นตะโตกแต่อ่ะ
ไหลเทิงปลาไหลเทิงอันนี้
เอาปลาขี้คมเนาะ
เอาออกผักขะแยงทิ้งซะเอาขยะ ไอ้ซุกถิ่มพิษอะ
กระยามันได้หายไปได้หายกู ได้ปะนี่บ่
อืมเอาไปโดด อืม
ล้างมันเป็นน้ำ
ตัวบักใหญ่มันข่อยเอามาอู้ตัวมาหมกตัวมาหมกกินเอา
แล้วเดี๋ยวพี่น้อง เมนูเข้าไปเหมือน
สมเฮาหนาวอยู่มา
ถาแต่เขาเนาะ
มาแม่ไอ้แสง
ไปทางคุณโดดก่อนดิ
ไอ้แข้งค่ะเดี๋ยวไปทางกู
ชิมเบิ่ง มันสิเศร้าฮ้อนก่อนนี่ตัวนี้เนี่ยมันสิ
กินเป็นโมที่เจ้าแล้ว
บ่แซ่บ
เย็นเด้อพี่น้องผักซอย
ให้เห็ดตัวนี้ค่ะ
ข่อยนี่ละ ขมขมขี่ปลาก็ได้
มาเด้อ อ้าว
ทาแต่อันนั้นทาแต่เขาซีบเมืองซีบเมือง
อ่าใส่ผักชีลาวเป็นแสบจ้ะ
แซ่บมันอยู่นะ มันสิเป็นลายสั่ง
มันอ่อน
ไอ้แซงมื้อแรงเขาลันแดงเนาะ
ผมไปเลย
เออแซ่บอยู่เนาะ
ไปเลยส่ง
ขม
คมบ่
คมแห้งมือ
สอนใหม่ๆได้ค่ะมันห่างไหว
คมแห้งมือไอ้หลัด
ก็กินได้แซ่บ
มันเพีย
อืม
แต่มันเป็นปลาซิวน่ะคือสิแซ่บครับตัวนี้
มันเพีย
เข้มบ่
หืมจ้าง
อืมจางอย่างนี้เนาะ
<laughs> ก้อยกุ้งนี่ไรจาง
อืม
พยายามมันเค็มบ่เฮ็ดจ้าเขามันเค็ม
เจ้าน้ำเอาอย่างไร
แสดงว่าที่เจ้ากิน
จิ้มไหมไอ้แซง
คอยมันเค็ม
ข่อยเอาอันนี้ให้กิน
กินโดดเด้อ
ข้าวบ่มีพี่น้อง
เขาบ่มี
อ่ะเฮ้ย
เพื่อนเขากินข้าวหุงกัน
เพื่อนข่อยก็เกี่ยงอุ่นเขาเย็นบาสิไปเอาแล้วตอนไปเอาข้าวคั่ว
เพื่อนก็อุ่นเขาเรียนกัน
นะ
สองมื้อแล้วบ่ได้มาเขา จะเป็นอิหยัง
โอ้คะแนนตรงอันมีเลยคือจังเว้าย่องๆมา
เอาเชียร์ลงในรัฐ
โอ้เขาไม่ลานหนึ่งเต็มติ๊บ
เหรอ ยี่
หน่อยเอาเสียงมาที่เสียงเอียง่
ยี
เสียงบักรัด
เต็มติ๊บ
มาเด้อพี่น้องกินก้อยกุ้ง
ยี่ขาตั้งกล่องก็มีหรอกแต่ว่าข่อยอยากถ่ายก็จะมามุมมันดีกว่า
เขาก็อยากเห็นเจ้าของสองน้ำตัว
เด้เจ้าของสองก็สาวตีบ
แม่นบ่
เนาะ
เคย
ครับนะ
เราสองแล้ววันนี้
เก็บย้าย
ยัง
มาตำน้ำใน
แต่
ใครอยู่แต่ว่ามีผู้หนึ่งแล้วก็ยังผู้หนึ่งเนาะ
ตู้เย็นเถอะเว้ย ไอ้ต่อน้ำท่อน้ำเย็นมา
แม่นแต่ว่ามีผู้หนึ่งแล้วก็เว้นผู้หนึ่งหั้นนะ
พวกมันเย็น
เปลี่ยนกันเฮ็ดต่อ
อยู่ในเพื่อนกูมีน้ำอุ่น
จัดมันอยู่อย่างนี้เลย ไหนไหนอันอยู่แบบไหน
2 ปีแต่กูบ่ได้อันนี้บ่ได้อาบน้ำหนาวแต่กี้โอ้ยอาบน้ำยามหนาวขี้คร้านขี้คร้านมันเบื่อกับบ่อาบ
ขึ้นค้างไอ้ซุกก็ได้ล่ะ
เครื่องรถขึ้นรถ
ผมมั้ง
แถมแห้งบ่สุดัดอุตส่าห์ไปถือหมอเต้นกิน
สิต้มเอาข่อยบ่ต้มกับบ่ค่อย บ่อาบดีกว่า
น้อยบอกกินบ่
ถ้ามันต้มแล้วมันขี้ไฟดีกว่า
คุณก็ประกาศครับพี่ เอากัน
วุ้หนาว
เสียบเว้ย
เอาละ
แซ่บว่าไอ้แรงไอ้แรง
เดี๋ยวไปนอนแล้ว
แซ่บกว่ากุ้ง
ไอ้แรง
เวลาแต่อากาศมันหนาวหลายเนาะ
ไอ้แจ้งก่อยกุ้ง
อืม
มันแบบมันจำจอ
คันพวกข่อยสอนมั่งแต่ถ้ามันน้อยแห้งถือกว่านี้ อันนี้ไอ้ซุกเราพาลงกลาง
แป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวลงมา
ทาง
ไปคนเดียวคอยอาบน้ำบ่เท่าไหร่ครับเมื่อหอเลย
ข้าวเดียวจะไปข้าวเดียว
อันเดียว
บ้านข่อยมันอุดมสมบูรณ์เด้
ก็คิดว่าจะไปซื้อเอาเท่านี้นะ
<laughs>
ใช่ไหม
อ๋อปลาสีคมนะพี่น้อง
อืมเตรียมถั่วอีก
เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
ผู้เฒ่ามากๆเลยน่ะเนี่ย
สูตรคักได้ใส่หมกถั่ว
ขมๆหน่อย
อ้าวก็หนังตัว
อืม
เออบางคนเขาก็บ่ได้มักหลายก้อยใส่บักถั่ว
ปลาลายกูกุ้งเนาะ
เนาะแซ่บ
ไปมาก
พอมันมักใส่ไว้เป็นไข่
กินไข่ก็ใส่ตัวก็ใส่
ฮันเลปลาหลายกว่ากุ้งเอากวดไปแก่อันนั้นนะแก่กวดอยู่น้ำเซคือสิหลายเนาะ
อืม
แบบปลาหลายนั่น
ปลาอันนี้มันบ่แซ่บ
มันขมเนาะ
อืม ปลาสีคมเพิ่มมาปลา
คือมันหลาย
มีแกงซื้อเนาะแถวนี้แกงบ่สิจะไป
สีคม
บ่น่าบ้านเขามีแกง
หา
น้ำเสียนะมันบ่ได้เป็นแกงบ่
เออ
แช่มันตื่น
บ่
เฮ้อ
เขาเป็นหาด
มันหา
โอเคน้ำหาด
หวานเจ้ามันเป็นแกง หวานเจ้าไม่ติดอยู่น้ำหิน
บ้านที่มีแกงกับบ้านนาในบ้านไชระบำบ้านมีแกงตัวนั้น
มันอยู่น้ำหินน่ะมันกุ้งใหญ่
อืม
มันไม่กุ้งฝอย
ผักกาดเติบ
ที่บ้านนะเออเขามีแต่ไปซอนกลางเว้น เป็นเมืองที่แล้วก็ซอนเอากิน
อืม
คือบอกอะ
ตัวมันจะตายแทน
มันบ่มีแบบท่าธรรมดาแบบท่าบ้านข่อยวะ
กินรสนะ
อืม
อืมก็ไปสอนอยู่ไหน
อืม
กลางเว้นได้
เรื่องไม่แบบจะปลาแก้ว
มันคือ มันสิเอา
ผักแก้ว
ปลาแก้วตัวใส่เป็นวิถีเนาะ
ร่องเลอะไว้ใช่ เออเมื่อวานไปเลย ยามแรงมากพอดีตะเวนตกพูดเนาะไอ้
เห็นไอ้คำแสงเราไปอันนั้นนะ
สอนด้วย เต็ม
ใส่เบ็ดปลาเคิม
เอาแนมกล่องหนึ่งสองสาม action
เหลือเฟือ
เออ action action
อ้าวเสือขาพัก
เห็นไอ้แสงเราไปนะเนาะขึ้นภูขึ้นผาหวานจะเนาะไปตะม่วนตะม่วน
ม้วน
ขอบ่ม่วนดอกคะแนนนะมันเนาะ
เราไปได้ผลเด้
อืมอืมอืม
แถวในเมือง
ในเมืองหันตังหลังใหญ่
บ้านเขามีคนดีเหลือเด้อ
หวาน เออ หวานเขามีคอนกรีตเด้อผู้ใดบอกว่าหวานเขาบ้านนอก
อืม
บ้าน
นะ
อืม
ไอ้แจ้งมีหนามปลาป่าเด้
อืม
นั่นแหละ
บาลานเด้อ
บางคนก็มีแล้วแหละ
อืม บ้านเขามีน้ำบาดาล
นั่นแหละ
บ้านข่อยแห้งใส่น้ำคนละแทงผู้แทงเฮือนไผเฮือนมันเฮ้อ
อืม อืม อ๋อ
บ่ได้ใส่แทงรวมกันคือหวานจ้ะ
มันน่าดอนบก
แข่งแข่งด้านก็มีคอยก็มีน้ำประปาน้ำเจาะเอง
โอ้ยบ้านบึงฟาร์ม
บาดาล
น้ำบาดาลเออ
อืม
น้ำประปาก็มี มึงชอบเอาหมดเลย
แล้วเอามันจะพักกระโดน
อย่ามันบ่ยากกินนะ
อ้าวแล้วถ่ายที่จะรู้เพียงให้กัน
อืม ที่ถ่ายบ้านนอกเบิดสอง
สามเลยคือกัน
อืม
บ้านคอยคั่วปูนในขามสิ
อืม
เออบ้านข่อยให้ครัวใหม่ไม้ไผ่
อืมอืม ในเถียงกันสูงบ้านนอกเบิดสอง
แซ่บเนาะพี่น้องกินข้าวยามหนาว
ใช่บ่เขาเต็มจีบ
เต็มเลย
เบิ่งแต่มันถือ
เวลากินเบิด
เด็ดดิบบ่
มา ปลาย่องย่อง
มันติดออก
แซ่บเนาะพี่น้อง
บ้านข่อยนั่นนะ
เขาอะไรมันก็ติด
ว่าได้อะไรมัน
มีเสาสัญญาณนะบ้านข่อยฮะ
ไปบ้านนี้ เขาจะเอาไปไว้ชั้นมี
มันจะมีบ่
ผมก็บ้านคอยช่องรักถูก
เบิดแล้ว
ว่าเสาสัญญาณบ่แห้งฮะ
ไปกิน
นั่นแหละ
อืม
ไม่ได้เข้าไปต่างใหม่อันหนึ่งอยู่นอกบ้านหนึ่งอยู่ในบ้าน
นะ
กินอยู่
ช่องรักเออเออ
มันน่าจะอยู่กลาง
<laughs>
อันนี้นอก
ได้บ่แห้ง
มันเลยแย่งกัน
อยู่นะ
ขอวาง
มันจะไปเช่าตัวใดดีเนาะ
ไปหยิบน้ำเพิ่นว่าสัญญาณบ่มี
อันนั้นตอนนั้นเขายังบ่ทันตั้ง
บึงพาม
ขึ้นไปก็บักขาม
เขายังบ่ทันตั้งตอนนั้น
บึงพามเหรอ
เขาไปตั้งไหนวะ
ตั้งแล้ว
ก็จะ
แซ่บเนาะพี่น้อง
ไปแล้ว
มึง
บ่ได้กินเฮิงแล้วก้อยกุ้ง
อยู่วันไหน
ฮะอยู่กลางบ้านเลย
เขาไปเถียงนะจากแห่งบ่มีขนาดข้ามทางถนนเด็กที่จุดสามเขาไปแวะจากเมืองละฮะ
ยังน่าจะไปเลยสบ
ที่ไหนจ๊ะ
นะบ่ทันได้ไป
บ่อันนั้น
มีแต่บ่น้อยบ่กินน้ำหมูน้ำกอง
ตะวัน บึงขามฮะ
โอ้บึงพาม บึงพามบ่มี
บึงขามฮะ
บ่มีมาแต่ไรบึงพาม
อืม
อยู่ไสอยู่สารวัตรบ่
มันเนาะ อืม
เทศบาลบ้านบึงขาม
มันน่าดอนบง
มันมีบ้านหน้าขาม
มันหน้าดอนบงเขาไปติดเสาสัญญาณเน็ตแบบว่า
อืม
เขาคือเขาไปติดอยู่พุ่นเขาคือไปติดอยู่อันนี้
ติดคือกัน อันนี้มันบ่แม่น
อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
คล้ายๆบ้านแบบ
ตัวนี้คมเลยสำหรับข่อยเขาว่าตัวนี้แซ่บ
เขาตั้งใหม่เป็น
บ้านใหญ่เด้อบ้านมึงขามกับ
เขาไปอยู่
คมกูคมคือผักกะเหลานี่
ช่องรัก
กูปลาซิวพี่น้อง
อันนั้นบ้านน้อยบ้าน ทางแวบ้านก็อยู่
เอาแซงกับไอ้หลัดมาก
ข้าวเกลี้ยงแซะเนาะ
หายไปอยู่ไหมน่ะ
ข้าวเย็นในบ้านเด้อจ้ะบ่มีบ่
แม่ แม่สิให้เขาเบิ่ง
อืม
โถดไอ้แซงกับไอ้หลัดไปกินเขามันติดหนึ่ง
แซ่บเนาะข้าวเย็นเด้อบ่มีบ่เบิดแล้วบ่
เขาไอ้ซุปมันก็จะย่างอยู่นะกลางๆไม่ได้หลาย
แย่เลย
อ้าวคือบ่มากอะ
แต่เอาไปที่หลัดมันติดไม่ได้
จวดอีกแล้ว
ย่างแบบปั่นหนึ่งนะพอดีกิน
โอ้ ติดกระติบบ่
จุกเอาบ่ต้องเอามาดอกกระติบ
เออซุปเอาก็ได้
อืม
กินข้าวแลงกันยังซะ
แซ่บอยู่ได้อันนี้เนาะ
กินข้าวแลงกับ
ไก่อบเฟือง
ไก่อบไก่อบเฟือง
คอยแบบคอยมากรสชาติแบบนี้แบบคมๆอำลำหน่อยหนึ่ง
ไก่เตะปิด
ส่วนหลายความมันหอมมันจังแซ่บ มันเย็นมันข้าว
มึงก็เกิดเบิ่งบ่ทันได้ยินเลย
ส่วนน้ำมันไหนแซงส่วนน้ำมันนะ
มันคมสบาย
บ่ได้ขมหรอก
ตัวป้า
มันดีเนาะ
แซ่บบ่ แม่ไอ้แซงจนบ่อยากออกเขาเวิร์ดแล้วจึงออกพี่เนาะ
ลงละหมาดด้วยกัน
เออ เออหยาดกันนะ
ไปแสน ลุย
ไปใช้
ซ้ำ
เออ
พี่น้องเสียบร้านจนเบิดเกี่ยงใส่อะด้วย
จะเสียบบ่เสียบเกลี้ยง
เดี๋ยวเราจะดูใจ
สิไปเข้าห้องน้ำได้นี่
เสียบเนาะพี่น้อง คลิปห้าสิได้ปิดเด้อพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจมึงคลิปนะเด้อพอกันคลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้แน่บ๊ายบาย
จุ๊บหมวก